สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสุดสัปดาห์กับ VOA ซึ่งออกอากาศทั้งทางวิทยุและทาง live streaming นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคม 2563 ตามเวลาในประเทศไทยอยู่กับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล
ผมรัตพลอ่อนสนิท
ผมทรงพจน์สุภาผลครับ
และดิฉันวสมนอุจรินค่ะ
ครับตามเวลาในสหรัฐวันที่ 4 กรกฎาคมถือเป็นวันสำคัญที่สุดวันหนึ่งสำหรับชาวอเมริกันนะครับในฐานะที่เป็นวันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อกำเนิดขึ้นอย่างเต็มตัวและสุดสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ควรมีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ทั่วประเทศแต่วิกฤตการระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่และกระแสการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนผิวสีทำให้สถานการณ์ดูอึมครึมกว่าปกติโดยในเช้าวันนี้เราจะไปติดตามประเด็นข่าวเหล่านี้นะครับเช่นเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกที่ทะยานแตะระดับ 11 ล้านรายแล้วหรือการเตรียมงานเฉลิมฉลองวันชาติสหรัฐโดยรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และเรามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประวัติวันนี้มาฝากกันนะครับนอกจากนั้นเราจะไปดูประเด็นเกี่ยวกับ การเลือกปฏิบัติของ คนผิวสีที่ต่างกันในสหรัฐกับการกำเนิดของมนุษย์กลุ่มหนึ่งซึ่งมีชื่ออะไรเราจะติดตามการรวมทั้ง ปฏิกิริยาของชาวฮอลลีวูดชาวบันเทิงและนักกีฬาที่มาสนับสนุนการต่อต้านการเหยียดสีผิวในสังคมสหรัฐนะครับทั้งหมดนี้ในรายการสุดสัปดาห์กับ VOA ครับเริ่มที่ข่าวแรกเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ซึ่งทะลุระดับ 11 ล้านรายไปแล้วในวันศุกร์นะครับโดยมีการฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่าครึ่งล้านในช่วง 7 เดือนที่เกิดการระบาดมาโดยทางองค์การอนามัยโลกระบุครับว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้นนี้สูงกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ร้ายแรงรายปีถึง 2 เท่าตัวเลยโดยขณะนี้หลายประเทศพบการระบาดหนักครับที่ประเทศที่มีการเริ่มผ่อนคลายการล็อกดาวน์แบบค่อยเป็นค่อยไปหวังว่าจะมีวัคซีนมาเร็วๆนี้ก็ต้องรอขณะที่บางประเทศพบการกลับมาของการระบาดทำให้ต้องมีการบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งซึ่งนักวิเคราะห์มองครับว่าอาจจะเป็นการดำเนินการต่อไปจนถึงปีหน้าด้วยซ้ำอย่างที่สหรัฐซึ่งอยู่ในอันดับหนึ่งของประเทศที่มีการระบาดรุนแรงที่สุดมีผู้ติดเชื้อทะลุระดับ 55,000 รายต่อวันในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับและผู้ว่าการรัฐหลายแห่งก็ชะลอแผนการเปิดเศรษฐกิจเฟสใหม่ไปแล้วโดยหลังตัวเลขผู้ติดเชื้อ ทั่วประเทศพุ่งจนถึงระดับราว 2,800,000 รายและมีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า 129,000 รายนะครับส่วนที่บราซิลซึ่งเป็นประเทศที่มีการระบาดหนักเป็นอันดับ 2 มีผู้ติดเชื้อแล้วราว 1,500,000 คนนะครับอินเดียอยู่ในอันดับ 4 ระดับโลกแต่ถือเป็นศูนย์กลางระบาดใหม่ของเอเชียมีผู้ติดเชื้อแล้วกว่า 125,000 ราย ซึ่งสถานการณ์ทั่วไปยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการระบาดของโควิด -19 จากเรื่องของการระบาดเราจะไปดูเรื่องกระแสการจัดงาน วันชาติสหรัฐกันคุณรัฐพลมีข่าวคราวของท่านประธานาธิบดีทรัมป์มาฝากนะครับ
ครับวันที่ 3 ก็คือวันนี้ตามเวลาสหรัฐนะครับ มีงานจะเรียกว่าเป็นการโหมโรงก่อนวันเกิดอเมริกาจริงๆก็ได้นะฮะจัดขึ้นที่รัฐเซาท์ดาโกตานะครับเป็น
ครับ
เทือกเขาที่เป็นที่รู้จักกันเมาท์รัชมอร์นั่นเองนะครับเป็นวนอุทยานมีการแกะสลักภูผาหินเป็น
อืม
หน้าประธานาธิบดีสี่ท่านนะครับจอร์จวอชิงตันโทมัสเจฟเฟอร์สันเท็ดดี้รูสเวลต์แล้วก็อับราฮัมลินคอล์น สถานที่นี้เนี่ยถูกใช้เป็นการจัดงานโหมโรงก่อนวันชาติสหรัฐแล้วก็จะมีการยิงดอกไม้ไฟสวยงามประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่สนับสนุนกิจกรรมนี้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เดินทางไปด้วยตัวเอง ประเด็นของ การจัดงานครั้งนี้มีอยู่2เรื่องด้วยกันนะฮะเรื่องแรกก็คือ ทางเจ้าหน้าที่วนอุทยานกังวลครับว่าดอกไม้ไฟเนี่ยจะทำให้ ธรรมชาติ ได้รับผลกระทบนะฮะอาจจะเป็นทั้งสัตว์แล้วก็บรรยากาศที่อยู่ของ
อืม
สิ่งมีชีวิตต่างๆรวมทั้งอากาศแถวนั้นด้วย
ครับ
ก็เลยทักท้วงมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าก็ยังเดินหน้าจัดอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
อืม
สถานที่ดังกล่าวนั้นก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับรูปปั้นหลายแห่งนะฮะเป็นอนุสาวรีย์ที่ เป็นสิ่งรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ผูกโยงกับเรื่องการค้าทาสการเหยียดชนเชื้อชาติสีผิว
ครับ
ก็เลยเป็นประเด็นว่าเมื่อประธานาธิบดีทรัมป์จะเดินทางไปที่เมาท์รัชมอร์ การประท้วงเงานะฮะต่อต้านที่เกิดขึ้นตั้งแต่ การเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์เรียกร้องความเป็นธรรมด้านความเท่าเทียมกันของสีผิวเนี่ยก็จะตามไปเป็นเงาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และรูปปั้นเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงต่อการถูก ทำลายอย่างที่เห็นมานะฮะเป็นการเดินขบวนเชิงสัญลักษณ์
ครับ อืม
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็เลยต้องทำการรื้อถอนหรือว่าให้ความปลอดภัยรักษารูปปั้นเหล่านั้นไว้การไว้ก่อนแก้นะฮะ
อืมครับ
มีนักวิเคราะห์ได้มองไว้นะครับว่าทำไมถึงใช้ Mount Rushmore เป็นสถานที่จัดงานวันเกิดวันชาติอเมริกา นักวิเคราะห์บอกครับว่าน่าจะเป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ให้กับฐานเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยว่านี่คืออนุสรณ์สถานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ถ้าจะมองว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่ ใหญ่มากที่สุดแห่งหนึ่งของอเมริกาก็ว่าได้ก็ส่งสัญญาณไปว่าผู้นำสหรัฐนั้นต้องการที่จะเฉลิมฉลองแล้วก็รำลึกถึงความยิ่งใหญ่ในลักษณะนี้สู่ฐานเสียงของตนครับ
อืม ครับ ก็เป็นประเด็นที่ ไม่ทราบว่าผู้ที่ประท้วงจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับแต่เรามาโฟกัสกันเรื่องของการเฉลิมฉลองวันชาติสหรัฐกันในช่วงนี้ก่อนละกันเพราะหลายคนคุ้นเคยนะครับ4กรกฎาคมของทุกปีหลายคนรู้จักกันในชื่อ Independence Day ซึ่งเป็นวันหยุดประจำปีตั้งแต่ปี 1941 เป็นต้นมานะครับตามข้อมูลของเว็บไซต์ history.com ระบุว่าความจริงนะครับการฉลองวันประกาศอิสรภาพของสหรัฐเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อศตวรรษที่ 18 นะครับตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม คศ 1776 หรือเมื่อ 244 ปีที่แล้วนะครับมีการประชุมของสภาภาคพื้นทวีปที่เรียกว่า Continental Congress หรือสภาฟิลาเดลเฟียครับมีการลงมติเห็นชอบให้ประกาศอิสรภาพของประเทศ 2 วันต่อมาคือวันที่ 4 กรกฎาคมผู้แทนจากรัฐอาณานิคมของอังกฤษทั้ง 13 รัฐก็มาร่วมลงนามในประกาศอิสรภาพอย่างเป็นทางการโดยมีเอกสารสำคัญซึ่งร่างโดยโทมัสเจฟเฟอร์สันนะครับตั้งแต่ปี 1776 ต้นมาชาวอเมริกันก็มีการเฉลิมฉลองวันสำคัญนี้สืบเนื่องมาถึงปัจจุบันอย่างที่ทราบกันนะครับด้วยกิจกรรมมากมายทั้งการจุดพลุดอกไม้ไฟมีการเดินขบวนพาเหรดมีการแสดงคอนเสิร์ตต่างๆมีการร่วมวงรับประทานอาหารของสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงโดยเฉพาะอาหารต้องเป็นบาร์บีคิวซึ่งทำให้ทุกคนได้มารวมตัวกันแล้วก็เฉลิมฉลองในวันนี้กันแต่ประวัติเนี่ยคุณรัฐพลมีข้อมูลมากกว่านะครับ
ย้อนกลับไปนิดนึงครับ 4 กรกฎาคม 1776 นั่นก็คือบทสรุปนะฮะของการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องความเป็นอิสรภาพ
อืม ครับ
ก่อนหน้านั้น ปีกว่าๆเมษายน 1775 รัฐต่างๆเนี่ยเริ่มแสดงความอยากจะเป็นอิสระจากอังกฤษนะฮะก็เลยเดิน กระบวนการทางการเมือง จนถึงวันประชุมสภาวันที่ 6 มิถุนายน 1776 ก็เริ่มที่จะมีกระบวนการทางการเมืองนะฮะอภิปรายในสภาโดยผู้ยื่นญัตติก็คือริชาร์ดเฮนรี่ลีนะครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะครับ ตัวแทนจากรัฐเวอร์จิเนียผู้นี้เสนอญัตติ แล้วก็มีการอภิปรายอย่างดุเดือดกินเวลาไปจนในที่สุดนั้นก็สามารถลงมติเห็นชอบได้วันที่ 2 กรกฎาคมแต่ว่ามีการประกาศอย่างเป็นทางการให้วันที่
อืม
4 กรกฎาคมนั้นเป็นวันชาติสหรัฐตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
อืม อืมครับแต่ว่าจริงๆแล้วการเฉลิมฉลองในช่วงนั้นมันไม่ได้เป็นแบบเหมือนปัจจุบันนะครับเพราะว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปก่อนจะมีสงครามปฏิวัติอเมริกันซึ่งเป็นจุดจบของทุกๆอย่างนะครับที่ปัญหามาเริ่มตั้ง ประเทศสหรัฐอเมริกากันเนี่ยประชาชนในรัฐอาณานิคมต่างๆจะฉลองเรียกว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์กษัตริย์ของอังกฤษซึ่งเป็นประมุขของรัฐอาณานิคมมากกว่าด้วยการสั่นระฆังมีการร่วมงานแสดงชุมนุมรอบกองไฟมีการร่วม ขบวนแห่ต่างๆกันจนกระทั่งถึงปี 1776 ซึ่งเป็นปีที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงมาเป็นอิสรภาพของสหรัฐงานรื่นเริงนี้เปลี่ยนสภาพไปเป็นงานที่ค่อนข้างจะแปลกนิดนึงคือมีการจำลองงานพระราชพิธีพระบรมศพของพระเจ้าจอร์จที่ 3 แทน ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบให้มันเป็นรูปแบบที่รื่นเริงอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับมีการจุดพลุมีการแสดงคอนเสิร์ตเลยมากมายนะครับ
ครับ1776คือเป็นการประกาศนะครับ 1777เริ่มจุดดอกไม้ไฟละที่ฟิลาเดลเฟียนะครับแล้วก็มีการฉลองแบบการยิงปืนใหญ่13ครั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่รัฐอาณานิคม13แห่งนะฮะแล้วก็ต่อจากนั้นก็มีจุดดอกไม้ไฟเป็นเวลาต่อมาครับ
อืม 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 ครับ อืม ครับ แต่จะบอกว่าประเพณีความรักชาติของชาวอเมริกันก็เริ่มต้นอย่างกว้างขวางหลังจากปี 1812 เป็นต้นไปนะครับช่วงที่สหรัฐเผชิญหน้ากับอังกฤษอยู่มีสงครามชื่อสงคราม <coughs> ปี 1812 นะครับแต่การประกาศในวันที่ 4 กรกฎาคมเป็นวันหยุดแห่งชาติเนี่ยจริงเกิดขึ้นเมื่อปี 1870 <coughs> โดยสภาคองเกรสเท่านั้นนะครับหลายปีหลังจากนั้นความสำคัญวันหยุดต่างๆของสหรัฐเนี่ยดูจะไม่ค่อยมีความสำคัญในแง่ของการเมืองนักยกเว้นวันที่ 4 กรกฎาคมนี้นะครับยังเป็นวันสำคัญเป็นวันที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติอย่างไม่เสื่อมคลายนะครับ ซึ่งครับ
ก็เห็นคุณนพรัตน์ใส่ชุดก็มันก็เห็นบรรยากาศหนึ่งนะฮะก่อนที่จะถือว่าเป็นโหมโรงหนึ่งเหมือนกันของการฉลองวันชาติวันนี้ยังไม่ใช่วันตรงนะฮะพรุ่งนี้ที่อเมริกาถึงจะเป็นวันตรงและพรุ่งนี้ด้วยที่
<laughs> ใช่ ครับ อืม
ทำเนียบขาวครับจะมีการฉลองเรียกว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกลับมาจากเมาท์รัชมอร์แล้วก็จะเปิดบ้านเลี้ยงผู้คนนะฮะเป็นงานฉลองใหญ่กินเลี้ยงครั้งแรกตั้งแต่โควิดระบาดหนักในอเมริกาเลยทีเดียว
อืม อืม
ก็
ครับ
มีคนสังเกตว่าแล้วจะทำยังไงเรื่อง social distancing นะฮะทำเนียบขาวจะเอาผู้ที่เป็นแขกซึ่งก็จะเป็นแพทย์พยาบาล ผู้รักษากฎหมายแล้วก็คนทำงานบรรเทาสาธารณภัยฉุกเฉินเอามาอยู่รวมกันเขาบอกว่า ตัวสำนักโฆษกบอกนะว่าจะมีการรักษาเรื่องการ รักษาระยะห่างให้ปลอดภัยแถมนะฮะผู้ที่เข้าร่วมงานนั้นก็จะได้อาจจะเป็น ถุงดูแลตนเองซึ่งในนั้นก็จะมีหน้ากากมีเจลล้างมือแล้วก็มีไวป์นะฮะเพื่อความปลอดภัยฆ่าเชื้อโรค
อืม <coughs> ครับ อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าบริกร คนที่นำอาหารมาเสิร์ฟนั้นก็จะใส่หน้ากากใส่ถุงมือเขาบอกว่าจะเปลี่ยนหลายครั้งด้วย
อืม
งานตรงนี้เนี่ยจะเป็น เหมือนกับว่าให้ผู้คนนั้นได้พูดคุยเจรจาสักพักหนึ่งถ้ามองไปที่ ลานใหญ่ของเมืองกลางกรุงวอชิงตันนะฮะที่เรียกว่าเดอะมอลล์นั้นก็จะเห็นการจุดดอกไม้ไฟยามค่ำคืนและ ยังจะมีการแสดงเครื่องบินบินผ่านแผงอีกด้วยนะฮะ
อืม ครับ
อันนี้นี่หลังจากงานเลี้ยงแล้วเนี่ย ผู้คนก็จะได้ชม บรรยากาศอย่างเต็มที่ตามที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นตั้งใจไว้จะให้จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ ย้อนกลับไปทำให้คนนึกถึงตอนที่ประธานาธิบดีสหรัฐไปหาเสียงที่เมืองทาวซารัฐโอคลาโฮมาตอนนั้น
อืม
ถูกวิจารณ์ว่าเรื่องมาตรการป้องกันหรือว่า social distancing เนี่ยไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่ ปรากฏกลับมามีคณะหาเสียงหลายคนนะฮะตรวจพบว่า
อืม
ติดโคโรนาไวรัสแถมเจ้าหน้าที่อารักขาอีก2รายก็ติดไวรัสดังกล่าวด้วยครับคุณนพรัตน์
ครับก็หวังว่างานนี้จะไม่นำไปสู่การระบาดเพิ่มขึ้นอย่างที่หลายคนกังวลนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับอยู่กับเราสุดสัปดาห์กับ VOA เรามีรายงานต่างๆน่าสนใจมากมายมานำเสนอนะครับประเด็นถัดไปเป็นเรื่องที่เริ่มขยับไปทางประเด็นสังคมของที่สหรัฐนะครับมีกำเนิดมนุษย์กลุ่มใหม่ผมใช้คำนี้ละกันที่เป็นที่คุ้นตาของชาวอเมริกันมากขึ้นบางคนอาจเคยเห็นบางอย่างมาแล้วคุณทรงพจน์มีรายละเอียดนะครับเขาเรียกกันว่าอะไรลักษณะอย่างไรนะครับ
ครับ ก็เป็นชื่อนะฮะชื่อเนี่ยเราคงเคยได้ยินบ่อยๆนะครับชื่อแคเรน เป็นชื่อ จะเรียกว่าสตรี ผิวขาวที่ มีชื่อนี้ใช้ชื่อนี้กันเยอะนะฮะหลังๆเนี่ยคำว่าแคเรนเนี่ยถูกนำมาพูดถึงมากขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์นะฮะใครที่ดูวิดีโอต่างๆชอบดูวิดีโอแบบเรียลิตี้ที่ถ่ายจากมือถือคงจะเคยได้ยินแล้วก็คงจะเคยเห็นว่ามีคนพูดถึงคำว่าแคเรนมากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้คำนี้ได้ถูกนำมาใช้ในลักษณะของคำแสลงที่ หมายถึงการเรียกสตรีวัยกลางคนผิวขาว ที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วก็ ลักษณะละเมิด หรือล่วงเกินผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นทางวาจาหรือว่าทางการกระทำนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยเป็นที่จับตามองก็คือมีลักษณะของการเลือกปฏิบัติทางผิวสีร่วมด้วย
อืม ครับ อืม
นะครับก็เลยถูกนำมาเรียกรวมๆว่าเป็นแคเรนนะฮะถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นเควินหรือเคน
ครับ อืม
นะฮะก็
อืม
ถ้าจะนึกถึงคำที่เมืองไทยที่ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่ผมจะนึกได้ก็คือมนุษย์ป้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็น
อืม อืมก็ว่างั้นนะครับ
ครับ
มนุษย์ป้ามนุษย์ลุงแต่ว่าถ้าทางแบบลักษณะการปฏิบัติตัวของคนกลุ่มนี้ในอเมริกาดูจะค่อนข้างรุนแรงกว่าเราเห็นคลิปบางอย่างมาบ้างแล้วใช่ไหมครับที่คุณสมพลเล่า
ใช่ครับคลิปหลายๆคนที่ดูคลิปนะฮะเท่าที่จำได้ จะยกตัวอย่างมาสักสองสามอย่างนะฮะ
ครับ
มีคลิปที่สตรีผิวขาวที่รัฐนิวยอร์ก
อืม
ชื่อว่าเอมี่คูเปอร์
อืม
ที่เขาตะคอกแล้วก็ใช้วาจาก้าวร้าวต่อชายผิวสีที่มีชื่อว่าคริสเตียนคูเปอร์นะฮะ
ครับ
สองคนนี้นามสกุลเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนะครับ
อืม
ก็ คริสเตียนเนี่ยพยายามที่จะเตือนให้เอมี่ใส่สายจูงสุนัขในเขตของเซ็นทรัลพาร์คในส่วนที่ห้ามปล่อยสุนัขวิ่งเล่นเองจะต้องมีสายจูงแต่ว่าไม่พอใจเอมี่คูเปอร์นี่ก็เลยตะคอกใส่แล้วก็บอกว่าจะโทรศัพท์
อืม ครับ
เรียกตำรวจบอกว่ามีชายผิวสีที่พยายามที่จะคุกคามเธอ
อืม อืม
ก็กลายเป็นวิดีโอไวรัลในโลกออนไลน์แล้วก็มีคน
ครับ
เรียกเอมี่ว่าแคเรน เป็นวิดีโอหนึ่งที่หลายๆคนได้เห็นแล้วก็นึกถึงพอนึกถึงคำว่าแคเรนนึกถึง
อืม
ก็จะนึกถึงเอมี่คูเปอร์
ครับ
เป็นอันแรกๆนะฮะวิดีโออื่นๆก็จะมี มีวิดีโอชิ้นหนึ่งที่สตรีผิวขาวหลายคนที่รัฐฟลอริดา
ครับ อืม
กล่าวกับเจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่น
อืม
ที่เรื่องที่พวกเธอเนี่ยไม่ต้องการที่จะสวมหน้ากากในที่สาธารณะก็จะใช้วาจาที่ค่อนข้างที่จะก้าวร้าวไม่สุภาพหลายๆอย่างนะฮะ
ครับอืม
แล้วก็จะมีวิดีโอในลักษณะนี้อีกหลายชิ้นเลยที่เป็น
ครับ
สตรีผิวขาววัยกลางคนที่ไม่ยอมใส่หน้ากากและพยายามที่จะเข้าไปซื้อสินค้าเข้าร้านค้าแต่ว่าจะถูกกันไม่ให้เข้าตา
อืม ครับ อืม ครับ
มกฎเกณฑ์ของร้านค้าต่างๆก็จะมีอาการก้าวร้าวแล้วก็จะเกรี้ยวกราดนะฮะ
อืม อืม
ล่าสุดอันนี้
ครับ
เมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่วันก่อนก็จะมี สตรีผิวขาวกับ ผู้ชายผิวขาวอีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
ถือปืนแล้วก็จ่อไปที่กลุ่มผู้ประท้วง Black Lives Matter ที่เดินประท้วงเพื่อที่จะไปยังบ้านของนายกเทศมนตรีของเมืองเซนต์หลุยส์นะครับแต่ว่าไปผ่านในพื้นที่ที่เป็น
ครับ
เขตบ้านของพวกเขานะครับ
อืม
ทั้งสองคนนี้เขาก็เลยยกปืนขึ้นมาขู่อันนั้นก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของสิ่งที่ในโลกออนไลน์เขาเรียกกันว่า
อืม
Karen นะฮะ
ครับเสริมส่งท้ายในช่วงนี้นะครับก็อ่านมาเจอพบว่าเขาบอกว่าการที่เผชิญหน้าคนกลุ่มนี้ถ้าเจอจริงๆสิ่งเราควรทำคือนิ่งไว้ก่อนอย่าไปตอบโต้เพราะว่าคนกลุ่มนี้ยิ่งพูดกลับหรือยิ่งเตือนก็ยิ่งจะแรงกลับไม่มีทางลดลงแต่คงต้องมองมีการมองไว้นะครับว่าเขาอาจจะมีปัญหาทางสุขภาพจิตหรือ
ครับ ใช่
ถ้าดูง่ายสุดคือเมาอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่เราเห็นกันแถวนี้มากขึ้นก็รับทราบกันไว้ว่าถ้าเกิดเจอก็จะได้ไม่แปลกใจนะครับ
ครับแต่ในขณะเดียวกันเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงเพราะว่าในขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงความเห็นที่พูดถึงคนกลุ่มนี้เหมือนกันบอกว่าบางทีเนี่ยการแสดงความเห็นก็ไปในลักษณะที่รุนแรงหรือไม่เหมาะสมเกินไปหยาบคายเกินไปหรือเปล่าหรือไม่บางทีก็
จากประเด็นครับ ครับ อืม อืม อืม
อาจจะไปคุกคามทางเพศต่อคนที่ถูกเรียกว่า Karen เหล่านี้หรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเป็นสองด้านครับ
ครับ ต้องมองสองมุมนะครับ
ครับผม
โอเคจากเรื่องของ กลุ่มคนแคเรนมาเรื่องของ คนในสายอาชีพสำคัญในอเมริกานะครับทั้งฝั่งบันเทิงแล้วก็ฝั่งกีฬาด้วยมีออกมาให้การสนับสนุนการต่อต้านการเหยียดสีผิวมากขึ้นคุณวัสมนมีข้อมูลด้านนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะก็จริงๆเรื่องนี้นะคะไม่ได้เป็นประเด็นแค่ในหลังจากการเคลื่อนไหวในที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่าในวงการฮอลลีวูดค่ะมีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2015 ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีแฮชแท็กขึ้นค่ะชื่อว่า Oscar So White ซึ่งก็คือความหมายก็คือตามตัวเลยว่าทำไมออสการ์ถึงขาวจังเลยก็คือเป็นแฮชแท็กที่เกิดขึ้นมาเพื่อประท้วงว่าทำไมคนที่ได้รับรางวัลในวงการภาพยนตร์เนี่ยโดยเฉพาะในรางวัลสูงสุดอย่างรางวัลฮอลลีวูดเนี่ยขอโทษค่ะอย่างรางวัลออสการ์เนี่ยทำไมคนที่รับเนี่ยส่วนใหญ่ถึงเป็นคนผิวขาวก็เรื่องนี้นะคะก็เป็นการจุดกระแสกันในวงการฮอลลีวูดว่าควรที่จะมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติในวงการ
อืม
ในวงการบันเทิงของอเมริกันมากขึ้น แล้วก็พอมีกระแสเรื่องของ
อืม
Black Lives Matter เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการวิจารณ์วงการบันเทิงในสหรัฐมากขึ้นค่ะว่าไม่ได้เปิดพื้นที่ให้กับคนผิวดำ มากเท่าที่ควรทั้งบทบาททั้งในจอแล้วก็ทั้งเบื้องหลังค่ะก็ในเรื่องนี้นะคะทางรอยเตอร์ค่ะก็ได้ทำการสัมภาษณ์กลุ่ม คนที่ทำงานกันในวงการบันเทิงซึ่งทางรอยเตอร์เนี่ยเขาสัมภาษณ์มาหลากหลายเลยตั้งแต่คนผิวดำจนถึงคนผิวขาวว่าเขามี เหตุผลหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการที่คนที่จะมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติในวงการบันเทิงมากขึ้นก็เริ่มต้นคนแรกเลยนะคะคนนี้ก็คือเป็นนักเคลื่อนไหวค่ะชื่อว่า April Range ถ้าเกิดว่าพูดชื่อเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้ยินกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าอธิบายมากขึ้นว่าเธอเนี่ยก็คือเป็นคนที่เริ่มต้นเป็นคนที่ก่อตั้ง hashtag Oscar So White มากขึ้นเนี่ยโอเคเราก็อาจจะเห็นภาพมากขึ้นซึ่งคุณ
อืม
April Range เนี่ยนะคะก็ได้ให้มุมมองที่น่าสนใจค่ะเขาบอกว่าเรื่องของการเรียกร้องการตั้ง hashtag Oscar So White เนี่ยคือไม่ได้มีขึ้นแค่สำหรับคนผิวดำเท่านั้นแต่ว่าเขาบอกว่าคนผิวดำในอเมริกาเนี่ยได้รับความเขาเรียกว่า suffer ล่ะก็คือว่าได้รับความทุกข์มาประมาณหนึ่งแล้วแต่ว่าคนที่เจ็บปวดมากกว่ากันก็คือกลุ่มคนลาตินแล้วก็รวมถึงคนเอเชียอย่างพวกเราซึ่งการพูดถึงคนเอเชียในอเมริกาค่ะจะไม่ใช่แค่เป็น
อืม
Asian American อย่างเดียวแต่ก็จะ ครอบคลุมไปถึง ชาวหมู่เกาะแปซิฟิกด้วยเรียกว่าเป็น Pacific Islander เรียกโดยรวมว่าเป็น
อืมครับ
AAPI เขาก็บอกว่าการเคลื่อนไหว Oscar So White เนี่ยนะคะก็หวังว่าจะเป็นการเรียกร้องพื้นที่ให้กับคนทุกเชื้อชาติทุกสีผิวเนี่ยให้มี
อืม
พื้นที่ในวงการฮอลลีวูดมากขึ้นแล้วก็อีกคนหนึ่งคนนี้คอมเมนต์เนี่ยอาจจะแบบดูสั้นๆจะเรียกว่าสั้นๆแรงๆดีไหมเป็นนักแสดงหญิงค่ะผิวดำชื่อว่าคิคิเลนเขาก็บอกว่า
อืม
วงการฮอลลีวูดเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของการเปิดพื้นที่ให้กับคนผิวสีมากขึ้นเขาบอกว่าวงการฮอลลีวูดเนี่ยนะคะจะต้องให้ความสำคัญมากขึ้นว่าคนผิวสีเนี่ยถูกวางตัวในวงการฮอลลีวูดยังไงแล้วก็ควรที่จะคำนึงถึงการใช้ชีวิตของคนผิวดำในวงการฮอลลีวูดให้มากขึ้น แล้วก็มีอีก2คอมเมนต์ค่ะที่น่าสนใจอันนี้เป็นคอมเมนต์จากเป็นนักแสดงผิวขาวแต่ว่าทุกคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะก็คือเจมส์บอนด์ค่ะเพียร์ส บรอสแนนตอนนี้ก็คือเป็นทางนักแสดงแล้วก็เป็นทางโปรดิวเซอร์ด้วย
อืม
เขาก็บอกว่าเรื่องของการเปิดพื้นที่ให้กับคนผิวกว่าคนทุกเชื้อชาติในวงการฮอลลีวูดเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าคนที่จะมีการเฉลิมฉลองเขาใช้ภาษาอังกฤษว่า celebration ควรจะมี celebration ให้กับคนทุกเชื้อชาติแล้วก็ไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหน เป็นยังไงเนี่ยก็ควรที่จะมีพื้นที่ในวงการฮอลลีวูดให้มากขึ้นแล้วก็วงการฮอลลีวูดเองเนี่ยก็ควรที่จะเปิดใจรับคนจากชุมชนต่างๆให้มากขึ้นด้วย
อืมครับ
แล้วเขาบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในวงการฮอลลีวูดเนี่ยนะคะก็คือควรจะต้องมีเรื่องราวมี storytelling นะคะควรที่จะมีเรื่องเล่าในบทภาพยนตร์บทละครเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนผิวดำมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ขอปิดท้ายนิดนึงค่ะก็คือจากนักแสดงสาวนี้ทุกคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ Rachel McAdams ค่ะเขาก็บอกว่า อยากจะให้วงการฮอลลีวูดเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่แค่แบบคนแค่สำหรับกลุ่มเชื้อชาติใดเชื้อชาติหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าควรที่จะมีความการเปิดเผยคนที่มีความหลากหลายในทุกเชื้อชาติแล้วก็การพัฒนาการด้านนี้ก็ควรที่จะเป็นไปในด้านบวกมากขึ้นแล้วก็เขาก็บอกพูดอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสิ่งที่ฮอลลีวูดเนี่ยนำแสดงให้โลกภายนอกดูว่าเป็นยังไงเนี่ยมันก็จะเป็นการสะท้อนเหมือนกันว่าตอนนี้โลกของเราเนี่ยมีการเปิดรับทางด้านเชื้อชาติไปถึงไหนแล้วค่ะ
อืมครับก็แล้วได้ยินกระแสนี้จากฮอลลีวูดมาสักระยะหนึ่งแล้วไม่ทราบว่าปีนี้จะทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นรูปธรรมมากขึ้นหรือเปล่านะครับ จากเรื่องของวงการบันเทิงที่บอกไปแล้ววงการกีฬาก็เป็นวงการสำคัญวงการหนึ่งมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติอยู่ในทีมแต่มีพัฒนาการหนึ่งซึ่งวันนี้เป็นหัวข้อข่าวที่คุณทรงพจน์พอจะมาแจกได้นะครับ
ครับเราอยู่ในกรุงวอชิงตันนะฮะก็จะมีทีมอเมริกันฟุตบอลประจำกรุงวอชิงตันก็คือทีมวอชิงตันเรดสกินซึ่งหลายปีที่ผ่านมามีความพยายามที่จะรณรงค์ให้เปลี่ยนชื่อเรดสกินหรือว่า
อืม
ผิวแดงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งชนพื้นเมืองอเมริกันเขาบอกว่า เป็นการรุกรานหรือว่าเป็นการ เหยียดสีผิวเขานะครับเราอาจจะไม่เห็นภาพแต่ถ้าบอกว่าเป็น
อืม
ชื่อทีมผิวสีอื่น Black Skin Yellow Skin เราอาจจะเห็นภาพมากกว่านี้แต่
ครับ
ในความเห็นของชนพื้นเมืองอเมริกันเขาคิดว่าไม่เหมาะสมนะฮะแต่ว่าเจ้าของทีมคือ
อืม
มาตั้งแต่ปีคศ 1999 ไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนชื่อทีมเพราะการเปลี่ยนชื่อทีมเนี่ยมันจะมีผลกระทบหลายอย่างนะฮะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆเสื้อที่ใส่อย่างนี้นะฮะ
อืม อืม
ก็ต้องมีการเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับตรายี่ห้อนะฮะก็คือแบรนด์เนี่ยฮะที่เป็นรูปของ อินเดียนแดงนี่ก็จะต้องเปลี่ยนหมดนะครับ
อืม
แต่ว่าพอถึงตอนนี้แรงกดดันต่างๆโดยเฉพาะแรงกดดันจากสปอนเซอร์แรงกดดันจากชุมชนการประท้วง
ครับ
Black Lives Matter การเรียกร้องสิทธิ์ของชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่างๆเนี่ยทำให้แดนชไนเดอร์ต้องหันกลับมาเปลี่ยนความคิดนะครับวันนี้ก็คือแดนชไนเดอร์ออกมีแถลงการณ์ซึ่งเป็นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของคนที่ติดตามทีม Redskins เขาบอกว่าเขากำลังพิจารณาที่จะเปลี่ยนชื่อทีม และถ้าจะเปลี่ยนชื่อทีมเนี่ยจะต้องทำโดยเร็วก่อนที่การแข่งขันฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นในอีก2เดือนข้างหน้านะครับ
อืม
จะมีการเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยเราจะน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ภายในประมาณ2สัปดาห์จากนี้นะครับ
อืมครับ
ไม่กี่สัปดาห์จากนี้อาจจะไม่อาจจะนานกว่า2สัปดาห์แต่ว่า
อืม
น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับคราวนี้ก็มีการพูดถึงว่าถ้าจะมีการเปลี่ยนชื่อ Redskins ชื่อใหม่เนี่ยควรจะเป็นชื่ออะไร
นั่นน่ะสิครับ
นะครับ <coughs> ทีม Washington National มีแล้วนะฮะเป็นทีมเบสบอล
อืม
Washington Capitals มีแล้วเป็นทีม
อืม
ฮอกกี้น้ำแข็งนะครับก็มีการพูดถึงว่าชื่ออะไรดีที่จะแสดงความเป็นกรุงวอชิงตันแล้วก็มีความเป็นคนอเมริกันมีการพูดถึงชื่อ
อ๋อ อืม
Washington Americans
อืม
อันนั้นก็จะดู
ตรงๆดีนะ
เรียบง่ายตรงดีนะครับแล้วก็มีชื่อ
ครับ
Washington Senators นะครับ
อืม
ใครฟังแล้วก็ทำไมไม่เอาเป็นชื่อ สภาล่างทำไมต้องไปเอาสภาสูงหลายคน
<chuckles> นั่นสิ
อาจจะสงสัย มีแล้วก็มีชื่อที่ไปอิงกับทางกองทัพอย่างเช่น Generals แล้วก็ Warriors นะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นชื่อที่น่าสนใจ อีกชื่อหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือ Washington Red Hawks นะครับ
อืม
เป็นเหมือนเหยี่ยวแดงอะไรอย่างนี้
เออก็ฟังดี
แต่ก็จะไปคล้ายกับหลาย ๆ ทีม เพราะว่าตอนนี้มี Seahawks แล้ว แล้วก็มีทีมอย่าง Falcon มีทีมอย่างEagles ซึ่งจะไปซ้ำกับสัตว์ปีกอื่น ๆ มากมาย มีอีกชื่อหนึ่งซึ่ง เป็นชื่อที่เป็นไปได้มากที่สุด แล้วก็มีแนวโน้มมากที่สุดเท่าที่เขามีการซาวเสียงกันมา นั่นคือชื่อ Washington Red Tails นะครับ ใครที่ติดตามประวัติศาสตร์
อืม
ใครที่เคยดูหนังฮอลลีวูดเรื่อง Red Tails เนี่ยเป็นชื่อฝูงบินในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ฝูงบินของอเมริกันที่เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่
อ๋อ
2 แล้วก็นักบินเนี่ยเป็นคนผิวสี
อืม
เป็นคนผิวดำทั้งหมด
อืม
นะครับ
อืม
ที่มีความสำคัญก็คือ มีนักบินส่วนหนึ่งที่ไปจากกรุงวอชิงตันด้วย เขาเลยคิดว่าบางทีชื่อนี้อาจจะเป็นการให้เกียรติกับนักบิน Red Tails กลุ่มนั้น แล้วก็ที่สำคัญคือมีคำว่า Red ตัว R ยังคล้ายๆกับ
อืม
Redskin ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะครับ ตัว R ตัวใหญ่ยังเป็นแบรนด์ของ Redskin ได้ อันนี้ก็เป็นชื่อที่มีการพูดถึงมากนะครับ เราอาจจะได้เห็น Washington Red Tails ก็เป็นได้ครับ
ครับก็ฟังดูน่าสนใจนะครับก็ถือเป็นวิวัฒนาการเรื่องทางสังคมทางวัฒนธรรมต่างๆที่ทำให้เราเห็นภาพชัดมากขึ้นว่าการเหยียดสีผิวในสหรัฐจะพัฒนาการไปในรูปแบบใดนะครับสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับที่ข่าวที่เราเล่าทั้งหมดนี้สามารถไปที่ www.voathai.com นะครับหรือติดตามทางโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ YouTube VOA Thai นะครับและวันที่ 4 กรกฎาคม วันชาติสหรัฐเป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับขอเชิญทุกท่านรอติดตามชมรายการใหม่แกะกล่อง Newsy Vocab คำในข่าวกับคุณนิติการกำลังวันนะครับที่จะพาทุกท่านไปอัปเดตคำศัพท์พร้อมข่าวสารน่าสนใจให้ได้กดไลค์กดแชร์กันรัวๆนะครับรอติดตามคำในข่าวจะออนแอร์ในคลิปแรก วันเสาร์นี้นะครับทางเพจ Facebook และ YouTube ของ VOA Thai และต่อติดตามกันได้ทุกวันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมหมดเวลาสำหรับคุยข่าวสุดสัปดาห์กับ VOA ภาคภาษาไทยแล้วผมนพรัตน์คุณรัตพลคุณทรงพจน์และคุณวัสมนต้องลาไปก่อนพักผ่อนเต็มที่ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ